สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้วิสุปิตาสิพาทุกคนไปงานวันเกิดตาชาลีอยู่ตลาดนัดพี่น้องห่วย คือไปจัดอยู่ตลาดนัดน้อวันนี้น้องบุญหลงมงคลพรเป็นคนขับรถให้นะทุกคน
อ่า งานอยู่ที่อ่ามันถ้าถ้าเป็นแถวภาคใต้นี่มัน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 จะแพงไหมครับคุณพ่อ นะครับคือแล้ว อ๋อครับถ้าถ้าอย่างสมมติว่าถ้าถ้าผมถอดไปอย่างเงี้ยถ้าถอดถอดเอาตัวเป็นศิลปินไปมารับเชิญอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างนี้ก็มันจะได้ไหมครับมันจะขัดต่อวงเขาไหมครับ ก็ช่วงน่าจะเป็นช่วงอ่า น่าจะเป็นหลังปีใหม่นะครับมันมันพอจะจะสะดวกไหม อ๋อเออคือแล้วถ้ามันมันจะเป็นช่วงไหนที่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 จะพอมาได้ครับ อ๋อช่วงคือช่วง อ๋อถ้าสิงหากันยาคือคือจะจะไม่มีคิวคิวงานใหญ่ใช่ไหมครับผมเข้าใจถูกไหม อ๋อครับ อ๋อครับคือผมผมผมเอ่อพอดีอยากได้มาที่ร้านนะครับมาเล่นที่ที่เกาะตุลันเตานะครับ พ่อ พ่อ จำกันว่าได้ทีเดียว งานอยู่แสงานนะกำลังไปเนี่ย กระเสียงผมเนี่ยนะเสียงบุญหลงเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่หอดแยกกลุ่มพ่อบ้านแหละครับ ครับ มองเซเว่นบ่ โอ้ครับอาจจะ อ๋อครับอย่าลืมนะครับผมเกาะตุลันเตานะครับ
โอ้ยไม่ตัวพูดเอา
โอ้กันจริงจังกันนะด้วยเลย
เออ สวัสดีค่ะแม่ต้อย
ลูกลูกเต้าเต้า
ป้าคือมวนคักแท้
จากเสียงอีสาน พระเอกแน่นางเอกแน่เริ่มทยอยมาแล้ว
เอ อ ป้า
มาห่วม ยินดีกับพี่พ่อ
วันเกิดพ่อชลี่บ่
อยู่ในอุดรคุณตะแลนมากไก่
โอ้ โอ้วันเกิดพ่อชลี่ โอ้มา happy birthday พ่อชลี่
เมืองลำโขงคนคงไหลลงยาวๆอยากซื้อหัวใจผู้บ่าวอยากไคือหัวใจผู้บ่าวบอกมักสาวลาวเราไปแย่งสาว
จัดเอาม่วนม่วนซื่อๆนี่บ่พอ
เออ
เอาม่วนม่วนซื่อๆนี่บ่
มือแรง คำคำแห่งสีหลาย
บ่มีใจสอง
เลี้ยง เลี้ยงข้าวปุ้นขนมจีนพี่น้องชาวตลาด
โอ
เบิด้แล้ว
โอ้เลี้ยงเบิดแล้วเออ
เออเลี้ยงเบิดแล้วเบิดแล้ว
มาบ่ทันตัวสันนี่นั่นน่ะโอ้ย
เออ ก็เลย มันทุนหน่อยก็เลย
เออ
หน่อยเดียวพอเดียวเบิดแล้ว
โอ้ อายุครบเท่าใดพอ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ปาด จำพ่อแม่หนายังอองตองอยู่เนาะอายุยี่สิบเจ็ดแม่เนาะ อีกเครื่องนึงฝากไว้บ่พ่อ
เอาจังที่บาดนี้
เรื่องความฝากธนาคาร
เออให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพอเด้
ให้คอยร้องจักสองเพลงก่อนแล้วก็สิให้พบกับอาศิลปิน
อ
ดารานักร้องพระเอกนางเอกจากเสียงอีสาน
อ๋อ
คันจักหน้อยเขาขึ้นมาร้องแล้วคอยสิบ่ได้ร้องสนอก
อ๋อ
ในฐานะที่คอยเป็นคนคุ้มเคียงก็ให้คอยร้องนั้นได้ไหม
เออ เอาเลิศพ่อเอาเอาเอาพ่อเอาจ้า
ก็สิมาคนคุ้มเครื่องนี่ร้องเพลงบ่เป็นปฏิบัติเนาะ
เออเอา
เดี๋ยวพ่อพระนางเอกสาวจากเสียงอีสาน
เขา อภัยคุณแม่พามีหนุ่มอุดรคนนี้ จ้างเด้อจ้าง
เอาเอาอีก เอาอีก
จ้างมาจ้างไปก่อตุลันเต่าเลยนะ
ลงลง
เป็นเจ้าภาพมา
เพิ่นว่างได้ก็ลงว่าหัน
ครับ
โทรมาเว่าเอาเป็นการเป็นงานเอาจริงเอาจังเลยเด้
โอ้ยจริง ผมมอไทยย่างดีหมดแล้วครับ
โอ้ขอโทษครับ ผมไม่ว่างทีครับ
โอ้ผมผมอยากได้วงเสียงอีสานไปเล่นที่เนี่ยนะครับร้านผมอยู่ภาคใต้นะครับโอ้
และก็โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องต้องได้พ่อชลีไปด้วยนะ
แม่นครับว่าอยากได้พ่อจรีพ่อใหญ่ยงไปนะฮะ พ่อใหญ่ยงไปไม่ได้แล้วพ่อใหญ่ยงไปที่อื่นแล้ว โอ้ถ้าถ้าถ้าจ้างถ้าจ้างไปไปช่วง หลังอ่า
อืม
วันปีใหม่ก็คงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเขาติดงานนะครับผมจริงจังกูได้เลยเลย
เออ เออ ว้าย เสียงก็บ่คือเก่าเว้ย เป็นเสียงไม่เว้ยว่าเป็นเจ้าภาพว้ายกำลังจะบอกว่าติดต่อไปหาแม่ยายนกน้อยพุ่นแล้ว เออ
เอาเอาเอาบ่เบาหลายพอลองเพลงอย่างเดียวเข้ามาเลย
อืมลองเพลงจากบุญหลงมงคลพร
ครับ ครับผม
ลูกชาย
เลี้ยงพอซาลี่นี่เลี้ยงมาแต่หน่อยแต่หน่อยอีหลีไปน้อง
แต่อายุสิบขวบ
สิบขวบแม่นครับ
เออนอนยังเมื่อคืนนี่พาเข้ามาผูกขาใส่ขาไว้
เป็นยังก็เดี๋ยวผูกไว้
ลูกโรแลนโหลด
เป็นบ้านอน
เออเป็นแม่เป็นบ้านอน
เลี้ยงจนใหญ่พอซาลี่นี่เลี้ยงจนใหญ่อีหลีพี่น้อง
อืม อ่า อาบน้ำซักผ้าให้พุ่นแล้วเออบ่เป็นธรรมดา
ครับ ยัง ยังยังเดี๋ยวยังเหลือห้ำกันห้ำกันได้ล่างอยู่
เออทำกระล่างให้แล้ว
ช่วงแรก
เอาพี่น้อง
ทานเบิดบอกเอาอ่าศาสนาฮักไอเดอร์ครับ
ทานเบิดทานเบิดอยู่ เอาเพลงยังก่อน
ศาสนาฮักไอเดอร์ครับ
พี่ตาก็กลับมาแล้วนะคะ พี่น้องคะไป happy birthday พ่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็เคยกลับ มานะคะพี่น้อง โอ้ สภาพคือแดดร้อนมากค่ะทุกคน อือ เหงื่อแบบแตกพลั่กๆๆๆๆ ฟ้าวขึ้นรถแล้วฟ้าวกลับคืนมาค่ะพี่น้อง แล้วก็มีงานไลฟ์สดวันที่ แปด นะคะ ก็เลยกลับมาเตรียมงานค่ะพี่น้องค่ะ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ ผ่านเพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอ่าไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะคะ ซึ่งสิจัดขึ้นในวันที่ แปด เดือน แปด นะคะพี่น้องค่ะ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าแทนความคิดฮอดคิดถึงค่ะพี่น้องขานะคะ ใครอยากดูอยากชมนะคะ อยากให้กำลังใจเฮาทีมงานเสียงอิสานก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ที่เพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรค่ะพี่น้องขาเอาสำหรับคลิปนี้อ่าขออนุญาตจบคลิปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววีสิหาอ่าสิ่งดีๆม่วนๆมาให้กับพี่กับน้องได้เบิ่งได้ชมกันผ่านนะคะ ช่องทาง YouTube วิวิสุพิตาค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชม ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ